มาใหม่อีกแล้วครับ ทุกคนเคยเห็นตัวนี้ยังครับ ตัวนี้ครับบัตร Shopee Pay Unlimited ครับ หลายๆคนสอบถามมานะครับว่ามันคืออะไรนะครับ คืออะไรเกี่ยวอะไรกับสินเชื่อ เกี่ยวอะไรกับ Shopee แล้วมันใช้ยังไง แล้วใครสมัครได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เรานะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับอ่ะมาดูรูปกันอีกทีครับ รูปบัตรเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ต้องขอบคุณผู้ชมที่ส่งรูปมาให้เราดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อเต็มๆของมันนะครับคือ Shopee Pay Unlimited Card ครับหรือว่าบัตร Shopee Pay Unlimited นี่เองครับ แน่นอนครับมันเกี่ยวกับสินเชื่อแน่นอน และก็มันก็เกี่ยวกับยี่ห้อนี้ครับแอป Shopee นี่เองครับแอปส้มที่เราเรียกกันนะครับ Shopee Pay Unlimited Card มันก็คือบัตรแบบ Prepaid นะครับ Prepaid ก็คือสามารถจ่ายก่อนรูดก่อนได้นะครับ โดยสามารถจ่ายผ่านระบบชำระเงิน Mastercard หมายถึงว่าร้านไหนนะครับ ร้านค้าไหนที่เราจะไปซื้อของนะครับ จะไปรูดของเนี่ย แล้วเขารับ Mastercard เนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ส่วนมากที่เรารู้จักกันนะครับ เวลาใครใช้บัตรเครดิตเนี่ยจะเห็นนะฮะมุมขวาล่างนะครับ ถ้าบัตรของคุณนะครับอยู่ในเครือของ Visa หรืออยู่ในเครือของ Mastercard นะครับ แต่ตัวนี้อยู่ในเครือของ Mastercard ครับ ซึ่งบัตรใบนี้ที่เราพูดถึงในวันนี้เนี่ย มันจะเชื่อมต่อกับเงินในบัญชี Shopee Pay แล้วก็เงินใน S Pay Later ของคุณครับแล้วถ้าอย่างนี้มันเป็นวงเงินเดียวกันเนี่ยเฮ้ยแล้วมันมีข้อดีตรงไหนนะครับ จากหลายๆคนที่เขาใช้กันมานะครับ ข้อดีนะครับก็คือธรรมดาหลายๆคนเนี่ยใน Shopee เนี่ยจะมีอยู่ 2 วงเงินใช่ไหมครับ อย่างที่เรารู้ๆกันวงเงิน S Easy Cash อันนั้นเอาไว้เบิกถอนเงินสดเลยนะครับ อันนี้แยกไปเลยนะ กับอีกวงเงินหนึ่งก็คือ S Pay Later ซึ่ง S Pay Later มันก็ช็อปก่อนผ่อนทีหลังอยู่แล้ว แต่ส่วนมากพวกคุณจะซื้อของกันในแอป Shopee ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมีเจ้าบัตรตัวนี้มาเนี่ย คุณจะรูดซื้อรูดผ่อนกับร้านค้าออนไลน์ก็ได้ออนไลน์แล้วนะ แล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะครับ อาทิอย่างเช่น ใครอยากจะซื้อมือถือ หรือว่าซื้ออะไรต่างๆ ร้านค้าที่ร่วมรายการ และเขารับบัตรนี้นะครับ รับ Mastercard นะครับ คุณก็สามารถเลือกผ่อนได้ครับผม โดยที่ผมเห็นหลายคนแชร์แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ต้องเล่าก่อนว่าตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับเขาทยอยนะครับ ทยอยคำเชิญเนี่ยเพื่อเปิดให้สมัครอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมมาดูกันสดๆว่าของผมได้หรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครที่ได้แล้วมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาครับ เขียนว่ายินดีด้วยนะครับ คุณสามารถสมัครบัตร Shopee Pay Unlimited ได้ สมัครเลยและใช้จ่ายได้ทุกร้านค้าที่รับ Mastercard นะครับอย่างเช่นคุณไปเดินห้างนะครับ คุณไปเจอ สินค้าอะไรก็ตามนะครับ อย่างที่เขารับบัตรเครดิตกันนะครับ แล้วร้านนั้นน่ะร้านค้านั้นเนี่ยเขารับ Mastercard เท่ากับว่าคุณก็สามารถใช้บัตรตัวนี้ได้ครับพูดง่ายๆภาษาปากมันก็วิธีใช้คล้ายๆ บัตรเครดิตนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมาเชื่อมกับวงเงิน S Pay Later ของเรานะครับ แล้วเราก็มาผ่อนใน S Pay Later นี่เองครับ เห็นไหมครับหน้าตาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณไม่เอาคุณก็กดไว้ทีหลังนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครก็นี่ปุ่มสมัครเลยครับ นี่ครับมันก็เป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับ จะขึ้นอย่างนี้มาครับ รับบัตร Shopee Pay Unlimited ของคุณเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ขึ้นปุ่มว่าสมัครเลยครับ แต่แน่นอนอย่างแรกคนที่จะมีบัตรตัวนี้หรือได้รับเชิญตัวนี้ได้นะครับ คุณจะต้องมีวงเงิน S Pay Later ก่อนนะครับและนี่ครับจุดเด่นด้านล่างที่เขาบอกไว้นะครับช็อปได้ทุกที่นะครับไม่ว่าคุณจะช็อปออนไลน์ช็อปหน้าร้านค้า หรือว่าช็อปที่ต่างประเทศก็ได้นะครับด้วย S Pay Later หรือทุกที่นะครับที่เขารับบัตร Mastercard ครับแล้วถัดมานะครับเขาบอกว่าจุดเด่นของเขายืดหยุ่นและเอื้อมถึงนะครับคือเพลิดเพลินกับอัตราดอกเบี้ยที่ย่อมเยาของ S Pay Later และสามารถเลือกผ่อนจ่ายได้นานถึง 12 เดือนนะครับโดยไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม ตรงนี้เขาไม่ได้บอกดอกเบี้ยไว้นะครับแต่เท่าที่เรารู้ๆกันนะครับโดยรวมแล้วก็คือ 25% ต่อปีนะครับเพราะตัวนี้ถือว่าเป็นประเภทหนึ่งของสินเชื่อส่วนบุคคลครับและถัดมาสุดท้ายของเขานะครับบอกว่าถ้าคุณสมัครผ่านแล้วครับเปิดบัตรได้ทันทีนะครับรับบัตรของคุณได้เลยนะครับเพียงแค่คลิกเดียวไม่ต้องส่งเอกสารเพิ่มถ้าคุณได้รับเชิญแล้วคุณสมัครเขาก็บอกว่าไม่ต้องส่งเอกสารเพิ่มนั่นเองครับและนี่ครับเป็นหน้าตาของการที่คุณจะใช้แล้วคุณเลือกผ่อนชำระนะครับคุณสามารถเลือกได้อย่างนี้เลยครับตรงนี้ก็จะมีนะฮะมีแบบ 0% ต่อเดือนด้วยอันนี้ก็คือตามรอบบิลนะครับถ้ารอบบิลหน้าเนี่ยเราจ่ายทันทีหมดเลยนะครับก็คือ 0% ต่อเดือนนะครับแล้วก็มีแบบผ่อนชำระ2เดือน3เดือน5เดือนและจริงๆมันก็มีอีกก็ไล่ดูนะครับแล้วหลายคนที่ได้รับเชิญนะแล้วก็กดสมัครไปแล้วนะครับถ้ามันเสร็จสมบูรณ์มันจะขึ้นหน้านี้ครับผมว่าสั่งคำขอออกบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่เลยนี่เจ้าของรูปก็สมัครเสร็จนะครับวันที่17ธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วตัวบัตรเขาคาดว่าจะส่งถึงบ้านเราที่เราระบุไว้ใน Shopee นะครับคาดว่าจะส่งเนี่ย31ธันวาคมนะครับก็เท่ากับว่าใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะครับตั้งแต่สมัครเสร็จเรียบร้อยคำสั่งสมบูรณ์เนี่ยบัตรจะถึงบ้านเราประมาณไม่เกิน2อาทิตย์แถวๆนั้นครับและนี่ครับมาถึงจุดนี้หลายคนน่าจะทราบว่าเจ้าบัตรนี่แหละบัตรนี่แหละ Shopee Pay Unlimited Card เนี่ยครับมันคืออะไรใช้ยังไงกันแล้วนะครับผมผมลองมาดูของผมบ้างนะครับทุกคนนี่ของผมเข้าที่ Shopee แล้วนะครับเราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับเพื่อดูพวกเมนูสินเชื่อในแอปนี้นะครับพอเข้ามาที่โปรไฟล์แล้วใช่ไหมครับเราก็เลื่อนลงดูครับถ้าหลายๆคนติดตามผมจะรู้ว่าผมมี2วงเงินแล้วนะฮะก็คือS Easy Cash แล้วก็ S Pay Later นะครับผมเข้าไปดูที่ My S Pay Later หน่อยสิตรงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาเท่ากับผมยังไม่ได้รับเชิญนะครับให้สมัคร Shopee Pay Unlimited Card นะครับแต่ว่านะครับย้อนกลับไปนะครับอันนี้ขอแทรกเท้าความหน่อยนะครับทุกคนจำได้ไหมที่ผมทำคลิปไปนะครับแล้วบอกว่า S Pay Later วงเงินช็อปก่อนผ่อนทีหลังเนี่ยมันสามารถเบิกเงินสดได้แล้วทุกคนย้อนกลับไปถ้าเราเข้าแอป Shopee แล้วนะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์นะครับทุกคนโปรไฟล์เนี่ยคุณจะเห็นนะฮะเมนูซ้ายสุดตอนแรกเลยนะครับบางคนยังไม่ได้เปิดเชื่อมนะครับคุณต้องสร้าง Shopee Pay ก่อนนะครับคุณต้องสร้างแอป Shopee Pay พอเสร็จคุณดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยปุ่ม Shopee Pay มันขึ้นใช่ไหมคุณลองกดคลิกที่ Shopee Pay ดูนะครับเพราะเนี่ยผมเข้าแล้วนะครับ Shopee Pay เห็นไหมครับตรงนี้ Shopee Pay มันจะเชื่อม S Pay Later ไอ้วงเงินช็อปก่อนผ่อนทีหลังอยู่ด้วยนะครับผมคลิกไปที่ด้านขวาครับตรง S Pay Later ครับ คลิกเข้ามาแล้วครับมันจะมาอีกหน้าหนึ่งนะครับทุกคนหน้านี้ก็จะแสดงวงเงินเครดิตนะครับแล้วก็เห็นไหมครับด้านล่างครับจะมีปุ่มนี้ครับปุ่มเบิกเงินสดครับทุกคน เท่ากับว่าใครที่อยากจะเบิกเงินสดจากวงเงินของ S Pay Later นะครับให้เข้าที่ Shopee Pay นะครับแล้วเลือกที่ S Pay Later แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นเมนูปุ่มนี้นะครับปุ่มเบิกเงินสดครับผมแต่อย่างที่บอกนะครับเบิกเงินสดตัวนี้เนี่ยดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมมันจะแพงหน่อยนะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่เป๊ปพูดถึงได้นะครับคลิปประมาณ 4-5 คลิปก่อนที่ผ่านมาครับแล้วผมก็กลับมาตรวจสอบดูนะครับฮะปุ่มสมัคร Shopee Pay Unlimited ของผมขึ้นหรือยังสรุปยังไม่ขึ้นนะครับแล้วใครขึ้นแล้วบ้างนะครับแล้วสมัครแล้วเป็นยังไงได้รับบัตรหรือยังแล้วลองใช้แล้วเป็นยังไงนะครับมันสะดวกไหมคุณใช้รูดผ่อนอะไรไปได้บ้างนะครับมีร้านค้ารองรับเยอะไหมนะครับแชร์ประสบการณ์ของคุณนะครับคอมเมนต์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ทราบกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามตอบโจทย์นะครับทุกคนที่มีคำถามเกี่ยวกับ Shopee Pay Unlimited Card ใบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกู้และใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับช่องเราขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับผมเจอเรื่องร้ายๆขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ